ไปเลย
กู ว่ามันเหมือนกว่าสาวเพศสองอีก
ผมเตือนขนาดนั้นเชียว
เออทีหลังจะพูดอะไรก็พูดค่ะตอนหลังเอาเฮ้ยไปไหนแล้ว อาทิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชี่ยมันบางทีมันก็เหมือนกว่าผู้หญิง
อืม
หลายคนอยู่นะ
ไม่ใช่มั้ง
มึงต้องป่วยยังไงวะเหี้ย
ไม่เหมือน
กูขอให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดปีสักปีนึงอะสักปีนึงกูขอสักปีนึงปีเดียวพอ่
ไม
ปีเดียวก็พออะปีเดียวขอร้อง
ไม่ไม่เอา ไม่เอาพี่ไม่เอา
ปีเดียว ปีเดียวปีเดียว
พี่เยอะ
เออ ไม่ขอ
ขอให้ความป่วยจงหายไปแต่เสียงยังเหมือนเดิม
ไม่ขอลอง
อะไรนะพี่คุ
ลองพูดเบาๆดูนะพูดเบาๆใส่ไมค์ดู
ไม่ครูลองอัด
แล้ว
อืม
คลิปให้หน่อย
ลองลองกลับไป
เสียงเหมือน
ไม่ลองว่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สวัสดีก็
หาทำว่าอย่านะ
เอาไอ้เหี้ยก็มึงให้กูทำเมื่อกี้ไอ้สัส
เออ ไม่เหมาะไม่เหมาะ
ไอ้ข่วย
อ่า
เอาดิเอาดิเอาดิเอาเอาแบบโหดๆอ่ะขอแบบ
ทำไมทำเลยเอส ได้ว่ะ
เอาแบบแถบอะซ้อมเป็นแถบดิลองดูดิไหนๆก็เสียงเป็นอย่างนี้ละปอย
ต้องเป็นแถบเหนือเหรอ
บันทึก
ใช่แล้วใช่แล้ว
เนี่ย
เฮ้ยลองดู
มีใครถามไหมอ่ะ
เฮ้ยมันบันทึกมัน
ไม่มีไม่มีมีแค่มึงกับกูแล้วก็มีกูไอ้ข้างหลังนั่นแม่งเอฟเคอยู่
โอ้ยอยากรู้ของหน่อย
เอาดิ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 
สอนเล่นแท็บยังไงก่อน
ทำไมมันอัดไม่ได้ อัดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เตรียมผมไว้อยู่แล้วพี่
ที่ถ้าเกิดกูอยู่กับปอยอย่างนี้เสียงอย่างนี้ตลอดปีนี่กูต้องมองปอยเปลี่ยนไปแน่นอน
ย้อย
โอ้
ย้อย
ยไม่เอา สวัสดีครับนินดา
โอ้โหน่ากลัว
มึงดูดิไอ้เหี้ยเหมือนชิบหายเลย
เสียงผมเปลี่ยนหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยเหมือนร้อยกูให้ร้อยอะไอ้สัตว์
เหมือนไหม
ขอดูไฟล์
ไม่มีอะไรเหมือนวันนี้
เฮ้
เสียงก่อน
ย
เอาไปเลยหนึ่งร้อยคะแนนน้องรักพี่ให้เลย
ไม่เหมือ น
ไม่เหมือนตรงไหนกูปากกามาวงกูวงทั้งตัวกูวงทั้งชื่อมึงเลยไอ้ชื่อเนี่ยปอยจัง
เฮ้
วอยวงหมดอะวงยันดิสคอร์ดอะ
ย ชื่อผมมันออกสาวอยู่แล้วโอ้ย้
โอ เออชื่อ
น่ากลัว
ผมก็ดังมากเนาะ
มันก็เป็นผู้หญิงอีก แล้วเสียงยังเป็นอย่างนี้อีกโอ้กูบอกเลยปะเจ๊เป็นชายกูปะ ไปหลอกจงกวนเหลนกัน
พี่พาย
มันทำให้จงกวนเหลนใจละลายให้ยี่สิบบาท
เราเจ้าเกิน ไม่เอาให้เป็นพันผมก็ไม่เอา
มัน save ได้ไง
โลกไปยี่สิบบาท
แต่ถ้าจะไปก็ไปได้อยากลองเหมือนกัน
เออ
คุณ เสียงเหมือนรอ
เออ ไม่เอาขอฟังเสียง
เหมือนไหมเหมือนไหมเสียงเหมือนปะเหมือนผู้หญิงปะ
ไหน
ไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือน
ขอฟังเสียงก่อน
เห็นไหม
เหมือน
เสียงผมเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมือนไม่คุยยังว่าเหมือนเลยใครไม่เหมือนเนี่ยเขา
แล้วตรง
โอ้
มันไม่เหมือน
เหมือน
ขอฟังเสียงก่อน
อะไรนะฟังอยู่เนี่ย
มันไม่เหมือน
กูฟังมาจะชั่วโมงแล้วเนี่ย
เออเจ็บคอ
ไหนไหนลองพยายามทำเสียงเก่ากลับมาดิ
จริงดิ เอา ถ้ามาวางเฉย
เฮ้ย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 
พยายามทำเสียงนี้เหรอ
ๆหรือความชินไปแล้วเลยอยู่
เฮ้ยเออเนี่ยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
แต่มันทำได้แบบเดียวนะเสียงมันหาย
เชี่ยมันต้องป่วยยังไงไม่คุมเคยป่วยแบบนี้ปะ
เอ้ยไม่ต้องป่วย
ก็ไม่อะ
ดีแล้ว
กูก็ไม่เคย
ไม่ต้องป่วยดีแล้ว
สักปีหนึ่งปอย
เออ ลองพูด พูดเบาลงอ่ะเบาลงแล้วมัน อะไร
กูทำแล้วไง
พูดเบาลง
เมื่อกี้กูทำแล้วไง
ไม่อ่ะพูดเบาลงเหรอ
อ๋อพูดให้เสียงมันต่ำลงใช่ใช่แบบเสียงผู้ชาย
งั้นก็ลองแปลงเป็น เอ็ม พี สาม เพื่อให้ได้เสียง
เคยร้องเพลงน้ำลายเปล่า
ใช่
ไม่อันนี้คือเสียงที่มันแบบ
ถ้าหากยืนยัน
ถ้าหากยืนยัน
เอาดิ ไม่ทุ่มคนนี้เอาถ้าหากยืนยัน
ถ้าหากยืนยัน
เฮ้ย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 เออเนี่ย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 แบบเนี้ย
ไม่มัน
โทนเนี้ยโทนเนี้ยโทนเนี้ยเออ
ถ้าหากยืนยัน
เอ้ยมันกลับมาแล้ว
เอ็มพี
บอยคนเดิมกูกลับมาแล้วไอ้เชี่ย
ไอ เสียงผมกลับมาแล้ว
เย้
แต่ผมพูดอย่างนั้นนานไม่ได้พี่ มันเจ็บคอ
มึงป่วยจริงหรือมึงซ้อมเป็นแถบเนี่ย
ไม่ไม่ได้ซ้อมมันเจ็บคอ เวลาพูดปกติเสียงมันหาย
อืม